สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนมิถุนายน 2567 กัน ครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะจะมีดาวย้ายคือดาวอาทิตย์ ดาวพุธแล้วก็ดาวเกตนะคะ ดาวพุธเนี่ยเขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่ 27เนี่ยเพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ย มันก็ยัง อยู่ที่ราศีเมถุนเป็นส่วนใหญ่นะคะคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ย เด่นในเรื่องอะไรเด่นในเรื่องที่จะต้องระวังนะคะเรื่องการใช้จ่ายเงินนะคะเพราะว่าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเนี่ยก็ ตกอยู่ในเรือนวินาศเจ้าชะตา กระดุมพระตกวินาศเนี่ย ดูแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ เจ้าชะตาจะต้องใช้จ่ายเงินเยอะนะคะ แล้วก็เกี่ยวพันเกี่ยวกับ ลาภผลเกี่ยวพันกับครอบครัวได้ด้วยนะคะ หรือว่าเพื่อนฝูงอันนี้ต้องระวังนะคะอาจจะเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองได้นะคะถ้าเกี่ยวกับเพื่อนฝูง หรือ พี่น้อง ได้ด้วยนะคะการเงินลาภผลที่เกี่ยวกับรายได้เนี่ยนะคะ ตกอยู่ในเรือนวินาศนะคะตกอยู่ในเรือนวินาศ สิ่งที่ มองเห็นอีกอย่างหนึ่งการงานค่อนข้างที่จะดีถึงแม้ว่าจะมี ดาวอังคารที่เป็นเกษตรเนี่ยนะคะอยู่ในการงานมั่นคงเนี่ยแต่ก็จะมีความกดดันบ้างนะคะมีความกดดันมีความเครียดบ้างนะคะแล้วก็เจ้าชะตาต้องขยันนะคะต้องมุมานะ ถ้างั้นไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะอังคารนี่เขาให้ขยันนะคะเราต้องขยัน ถ้าเราขยันเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานได้แต่ความเครียดความกดดันก็มีนะคะอันนี้คือเด่นเรื่อง งานนะคะแต่ก็จะใช้จ่ายเงินสูงอยู่นะคะ เกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับ เด็ก เกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เกี่ยวกับ มิตรสหายเพื่อนฝูงได้ด้วยนะคะ อันบริวารเราก็ได้เนี่ยเด็กนะก็เกี่ยวกับบริวารเราได้ด้วย สิ่งเหล่านี้ให้เจ้าชะตาบริหารงานดีๆนะคะก็จะปลอดภัยนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีสิงห์จะเด่นในเรื่องอะไร คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ยลาภผลเด่นนะคะตัวตนของเราอยู่ในเรือนลาภเลยนะคะแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวเจ้าเรือนกัมมะลาภผลก็เกี่ยวกับการงาน การงานหรือการทำอะไร ที่ ค่อนข้างที่จะหลากหลายเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะ มีรายได้ที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะคะถึงแม้ว่ารายจ่ายเข้ามาเยอะแต่ว่าดูแล้วโดยรวมและเจ้าชะตาเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องลาภผลนะคะเรื่องลาภผล แล้วก็มีผู้ช่วยเหลือ มีผู้ช่วยเหลืออยู่แต่ช่วยเหลือแบบ กดดันนะคะ มีคนผลักดันให้เราประสบความสำเร็จแต่ก็คือ จะต้องให้เราทำนะคะถ้าเราไม่ทำ เราก็ไม่ประสบความสำเร็จนะก็เหมือนกับว่าบีบบังคับให้เราทำไปในตัว แต่เราก็จะได้ผลตอบรับที่ดีผลตอบรับที่สำเร็จ ที่สวยงามอย่างนี้มากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวพันกับเรื่องการงานแล้วก็ลาภผลที่ดีนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีกันจะเป็นแบบไหนคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะคะ ก็จะเด่นในเรื่องการงานเช่นกันนะคะ การงานที่เด่นเนี่ย ก็จะมีแนวโน้มที่เราอาจจะ เอาเงินไปลงทุนเยอะนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงาน แล้วเราได้รับผลไหมได้ผลตอบแทนไหมก็ได้แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ผลเสียก็ มีเยอะอยู่นะคะอาจจะจ่ายเงินเป็นก้อนได้เลยนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องการงานของเราเนี่ยนะคะ แล้วเราก็จะคาดหวังผลสำเร็จ คาดหวังว่าเราจะได้ผลตอบแทน อย่างดีงามเนี่ย มันยังไม่ได้ทันทีนะคะมันจะค่อยๆได้นะคะแต่ถ้าถามว่าสำเร็จไหมก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จอยู่นะคะว่าเรือนการงานมีความเข้มแข็งดีอยู่ ดาวพุธเป็นเกษตรนะคะตัวตนก็มีความมุมานะในการทำงานอยู่นะคะแต่ความเสียหายความ ที่ว่า ติดขัดก็มีอยู่เพราะว่าดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเข้าไปสู่ในเรือนการงานด้วยและร่วมกับดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนกดุมภะเนี่ยนะคะเมื่อเข้าไปอยู่ร่วมกันในเรือน การงานเนี่ยงานก็จะสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งดีทั้งเสียนะคะแต่โดยรวมแล้วจะดีมากกว่านะคะมีโอกาสได้ผลสำเร็จแต่ถ้างานที่เกี่ยวพันกับออนไลน์หรืออะไรนี้ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะคะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อันนี้ก็เด่นในลักษณะแบบนี้นะคะก็ฝากไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง ของคนลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีกันย์นะคะเกี่ยวพันกับเรื่องการงานการเงินกันเป็นส่วนใหญ่นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ